ก่อนหน้านี้เป็นกระแสมากเลยสำหรับ GTA V ที่มีในส่วนของตัว
อ๋อ
5M พี่ขอโทษโซเชียลนะฮะ ผมคาดหวังแล้วผมหยมพี่ <laughs> เรียกได้ว่าแม้ตัวเกมจะเลื่อนวันวางจำหน่ายไปปีหน้านะฮะ ก็หยุดกระแสความ hype ไม่ได้จริงๆนะครับผมสำหรับตัว GTA 6 นะฮะตรงนี้ เดี๋ยววันนี้ผมก็เข้าสู่รายการนะจับจอยคุยเลย วันนี้มาคุยกับพี่โดมอีกแล้วนะครับผมสวัสดีพี่โดมครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่โดมช่วงนี้
สบายดีครับ
สบายดีนะ <laughs> เอามาคุยกันเราชิวๆดีกว่าวันนี้
ค่ะ
อยากถามว่าพี่โดมเริ่มเล่น GTA ตั้งแต่ภาคไหนเอ่ย
โอ้ ผมก็เริ่มเล่นประมาณเหมือนทั่วไปอะ
ทั่วไป นะ
Vice City San Andreas
Vice City โอ้ภาคดังเลยนะ
ใช่
ใช่ผมก็เริ่มเล่นช่วง Vice City กับ San Andreas เลย
ครับ
ภาค 5 ก็เล่น แล้วซึ่งภาค 5 นี่ชอบมาก แต่ผมไม่ได้เล่นภาค 4 นะ
อ๋อ ผมชอบนะ
พี่ชอบเหรอ
ภาค 4 นี่ผมเล่นจนแบบโหลด DLC มาจนไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วเก็บถ้วยครบ
<laughs> เก็บร้อยเลยแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงภาคล่าสุดเลยพี่
ใช่
พี่ดู trailer 2 ตัวยัง
ใช่ครับ ดูครบเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหวิวขึ้นแบบ 50-60 ล้านเร็วมาก
ตอนนี้ 120 ล้านวิวแล้ว
120 ล้านเหรอ
ครับ เพิ่งกดไปดูเมื่อกี้เอง
<laughs> โอเค แล้วตัวเกมเนี่ยตอนนี้เลื่อนมันวางจำหน่ายไปเป็นช่วง
26
26
พฤษภาคม
พฤษภาปีหน้า
ใช่ครับ
อยากเล่นแล้ว
โอ้ ก็ต้องอดทนรอหน่อย
<laughs> ต้องรอกันหน่อยนะสำหรับ
แต่มันก็ออกบนคอนโซล PS5 กับ Xbox Series แน่นอนว่าข่าวร้ายคือ PC อาจจะต้องรอไป
ปีหนึ่ง
อีกปีหนึ่งก็คือ 2027
ก็คือคนมีคอนโซลก็จะได้รับอภิสิทธิ์หน่อยก็คือได้เล่นก่อนเขาปีหนึ่งประมาณเพราะด้วยความที่ว่าเกมมันต้อง
อา ใช่
optimize ลงให้ PC ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่โดมว่า Nintendoswitch2 นี่มีสิทธิ์ป่ะ
โอ้ ก็ขึ้นอยู่ว่ามันก็มีเวลาอีกปีหนึ่งอะนะ
<laughs> อ๋อเพราะเลื่อนไปแล้ว
อา
อาจจะแอบแซมทำหรือเปล่า
ถ้า Switch 2 ขายดีแล้วปู่นินอาจจะไปคุยกับ Rockstar หรือไม่ก็เนี่ย มีข่าวลือว่า
<laughs>
Red Dead ภาค 2
ว่าจะลง
จะลง
Switch
Switch 2 ปลายปีนี้
โหเพราะว่าภาคแรก Red Dead ภาคแรกลง Switch
ไม่ Red Dead ภาคแรกลง Switch ครับ ถ้าเกิด
ภาค 2
ภาค 2 ขายดีไม่แน่
ไม่แน่นะ
GTA 6 ก็อาจจะลง Switch 2 ด้วย แต่อย่าไปหวังเยอะเลย
ครับ
ซื้อ PS5 ดีกว่าจบ
<laughs> อ๋อโอเค
100%
ตัวนี้เดี๋ยวเราพูดถึง GTA 6 แล้วนี่แบบดูจากกราฟิกแล้วนี่แบบมัน next gen ไปเยอะจริงๆแล้ว
มาก
ตามสไตล์ Rockstar เนาะพี่เนาะ
ครับ
ทุก trailer เลยที่ปล่อยมาคือภาพในเกมจริงๆ
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกไงพี่ cinematic ที่ทำแบบว่า
อาๆ ๆ ไม่หลอก ไม่หลอกตาไม่หลอกตา
ไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอก พี่โดนเกมไหนหลอกมาบ้าง
Cyberpunk อย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ตรงปกเลย
เจ็บจี๊ดเลยนะ
อาแต่แต่เขาปรับ
ตอนนี้ดีนะ
ค่อย ๆ ปรับ เออ
ผมอย่างผมก็คือโดน Watch Dogs
อา
ภาคแรกเลยผมดู teaser โอ้โหเดินเสื้อโค้ทสะบัดเลยอะ
ใช่
เกมจริงเป็นไงพี่
โอ้โฮ
<laughs> สะบัดเกมทิ้งเลย แสดงว่า GTA อ่ะไม่ต้องกลัวเรื่องนี้กราฟิกยังไงก็มาเหมือนใน
ครับ
trailer แน่ๆ
ใช่เพราะว่ากราฟิกบน trailer นี่เขาบอกว่า run บน PS5
รันบนฮะไอตัวนั้นอ่ะนะพี่นะ
ใช่ ๆ เขาเขียน run บน PS5
โอ้อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนจัด Play 5 Pro เยอะขึ้นไหมพี่ว่า
อาใช่ครับ ถ้าอยากได้เล่นเนี่ย
<laughs> งามๆอย่างนั้นเนาะโอ
แล้วตอนนี้ก็เครื่องราคาไม่แพงแล้วด้วย
้ โหใช่ตัวนี้ Play 5ราคาถูกมากเลยเพราะว่าออกมาสักพักแล้วด้วย
ใช่ ใช่ครับ จริง ๆ ผมว่าซื้อก่อนก็ดีนะ ถึงว่าซื้อไว้รอก่อน
เออ ซื้อรอก่อน
เพราะว่าผมว่าตอนนั้นอาจจะขาดตลาด
โอ้โหโอ้ยโอ้ยจริงด้วย
ใช่
เกมออกเครื่องคนก็ต้องซื้อมาเล่นอยู่แล้วเพราะ
ใช่ครับ
PC delay อีกประมาณปีแน่ๆ
ดีเลย ใช่ครับ
ตอนนี้พี่พอประมาณการงบประมาณการสร้างได้ไหมผมว่า
โอ้โฮ เขาลือกันว่าใช้เป็นพันล้านเหรียญ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว GTA 5 ใช้ประมาณ 300 ล้านมั้งผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อา
ภาค 6 ใช้เท่าไหร่นะครับพี่ที่
เขาบอกว่าพันล้านเหรียญ
พันล้านเหรียญ
โอ๊ย แต่เดี๋ยวก็คืนทุน
อ๋อที่โหผมว่าไม่น่านาน
แป๊บเดียว ไม่นาน เผลอ ๆ เดือนเดียวด้วย
เดือนเดียวด้วยแต่อันนี้ไม่น่าแปลกใจนะ
เออ
เพราะว่าถ้านับแค่จากตัว trailer กับยอดวิวเขานี่
ครับ
คือทุนแบบโคตรไว
ครับ
โหอยากเล่นแล้วอะอยากเล่นแล้วอะ
อืม
<laughs> โอเค แล้วเวลาการพัฒนานี่ก็ประมาณ ถ้าไม่นับรวมที่แบบว่าทำตัวเกมจริงจังนี่พี่ว่าประมาณกี่ปีเวลาพัฒนาของเขาเนี่ย
เขาว่ากันว่าเนี่ย ความจริงผมว่าทำเป็น 10 ปีนะ
ยังไงก็ 10 ปี
แต่มาทำจริงจังเนี่ย มีข่าวล่าสุดอะ แต่เขาเริ่มแบบทีมงานเริ่มทำจริงจังจากพวกช่วงโควิด ช่วง 2020
อ๋อ2020อ๋อที่มีข่าวหลุดว่า work from home เกมนี้กัน
อาใช่ แล้วข้อมูลหลุดออกมาเพียบเลยตอนนั้นน่ะ เขา work from home
อ่า ปล่อยมาเลยได้ไหม
<chuckles>
<laughs> โอเค งั้นเราคุยกันมาถึงนี้แล้ว setting เมือง
อ๋อ
ตรงนี้
ข้อมูลล่าสุดเนี่ย มัน ภาคเนี้ยมันจะดีหน่อยนะครับ มันเกิดขึ้น 2 เมือง
เออสองเมือง
ใช่ เคยเล่น Vice City
ผมชอบเล่น
อา
Vice City ภาคในใจผมเลย
ภาคนี้ก็เป็นเมืองหลักด้วย เมืองใหญ่ในภาคนี้ด้วย
เมืองใหญ่อ๋อ ก็คือเราจะไปตะลุย Vice City กันในภาคนี้ด้วย
ใช่ แล้วก็มีอีกเมืองหนึ่งชื่อ Leonida
ลีโอนิดาโอ้โห
ซึ่ง
ชื่อชัดมาก
ชื่อจากฟลอริดา
ฟลอริดา โอ้โห เมืองโอ้โห
ถ้าในตัวอย่างมีจระเข้ด้วย
ฟลอริดา มีจระเข้
อา น่ะ
ระบบจาก Red Dead แน่เลย
ใช่ เขาบอกภาคนี้ สัตว์จะเยอะกว่าเดิม
<laughs> สัตว์จะเยอะกว่าเดิม
อันนี้ข่าวล่าสุดนะ เขาบอกมีภารกิจจับฉลามด้วย
อืม อ๋อ ที่หลุดมาใช่ไหม
เออ
มีภารกิจจับฉลามด้วย My God
โอ้โฮ
เฮ้ยอยากเล่นแล้วว่า ก็คือด้วยความที่ว่าแบบ setting เมืองก่อนคือลอสซานตอส
ใช่
มาเมืองนี้คือมันจะมีความเป็นเมืองเยอะขึ้นแหละ แล้วแบบใครๆก็รู้นะพี่เนาะฟลอริดา
อา
เมืองปั่นอยู่แล้วอะแล้วแบบมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะ
ครับผม
แล้วภาคนี้ add ในส่วนของตัวระบบโซเชียลมีเดียมาด้วยใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ มีระบบ Social ด้วย
อืมเราจะได้เห็นอินสตาแกรมปั่นๆใน
เออ ๆ ๆใช่
แน่
มี ผมเห็นเหมือน TikTok เลย มีกดไลก์หัวใจอะ
ๆไม่
โพสต์คลิปอะ เราอาจจะได้เห็นภารกิจแบบไปถ่ายคลิปอะไรบางอย่างก็ได้นะ
เออ
แล้วมาโพสต์ลง Social เพื่อหายอดไลก์
หายไลท์โอ้โหอ๋ออ๋อเกมจะเสริมระบบเศรษฐกิจมาด้วยเราอาจจะได้รายได้จากส่วนนี้ด้วยใช่ไหมพี่
อา
อุ้ยเจ๋งมากเลยนะ
ใช่
Oh my god
เฮ้ยแต่ผมชอบนะอีกอันหนึ่งอะที่ระบบเก่าเลยคือ
อืม
ระบบร่างกาย
อ๋อใช่เพราะว่าตอนภาค5ตัดไป
ใช่
ภาคนี้ระบบร่างกายจะกลับมาแล้วก็คือ
ๆคือ กินเยอะอ้วน
เข้ายิมฟิต
ผอมฟิตหุ่นดีใช่
ผอมมีกล้าม อุ้ยโอ้ผมโคตรคิดถึงเลยเพราะว่าตอนภาคแซนแอนเดรียภาคเขาเรียกภาคเสื้อกล้ามอะไทย <laughs> ใช่ใช่ภาคแซนแอนเดรียนี่คือแบบว่าโอ้โหผมหมดเวลาไปเยอะมากนะพี่นะกับการแบบว่าปั้นกล้าม
อาภาคตัวเองใส่เสื้อกล้ามเดินอะ
CJ อ่ะ
อา
ใช่ไหมนี่เราจะได้ทำในภาคนี้แล้วด้วย
ใช่ครับ
แล้วภาคนี้รู้สึกว่าจะเป็นภาคแรกเลยที่ตัวละครหลักจะเป็นผู้หญิง
มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง
อ๋อเป็นคู่รักกัน
อาเป็นคู่รักกันครับ
อืมมีอ้างอิงเพิ่มเติมไหมพี่ตรงนี้
ใช่ มีชื่อเจสันกับลูเซีย
เจสันกับโรเซียรู้สึกว่าเขาโครงมาจากเรื่องจริง
เรื่องจริง
โห
เป็นคู่รักนักปล้น
คู่รักนักปล้น
เออ
พี่ว่าภาคนี้จบสวยไหมผมถามแบบ
ก็ไม่แน่ใจครับ
<laughs>
ตามสไตล์ Rockstar นี่เดายาก
เดายากนะพี่นะเพราะภาค
แล้วก็อีกเสริมนิดหนึ่งนะครับคือมันเล่นได้2คนพร้อมกันคือสามารถสลับกันคล้ายๆภาค5ครับสามารถสลับไปอีกคนได้
ฮะ อ๋อก็คือแบบเดินกันในฉากเดียวกันอ่ะแล้วก็สลับกัน
อาจจะมีภารกิจที่อยู่คนละที่
โอ้แต่ก็จะลิงก์กันในช่วงไทม์ไลน์เดียวกัน
ใช่ แล้วจะแบบอาจจะขับรถมาเจอกันระหว่างทางแล้วคราวเนี้ยจะรวมืกันแล้ว
อ ม อาจจะคนนึงแบบว่าช่วยเปิดทางอีกคนนึงขับรถอย่างนี้โอ้โห
ใช่
ยิ่งพูดยิ่งหายนะพี่อยากเล่นแล้วนะ
ใช่แล้วก็ระบบที่ผมชอบมากเลยนะคือระบบแบบ Dead Eye คือแบบเล็งยิง Slow motion อะ
Slow motion Matrix
อาหาจุดอ่อนศัตรูอะครับเคยได้ยินใช่ไหมครับ
Matrix ได้ยินได้ยิน
อาเหมือนคล้ายๆ Zelda ตอนยิงธนูอะมันจะ slow ก่อน
อ๋อ ตึ๊ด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 
อา
feel นั้นไป
ใช่ครับ
เซียนแล้วอ่ะผมเซียนแล้วอยากเล่นแล้วเนี่ยยิ่งพูดเนี่ยผมยิ่งอยากเล่นกันเนี่ยแล้วคือแบบผมติดใจภาค Vice City มาอยู่แล้วแล้วคือแบบยังไงอ่ะคนที่เคยเล่นภาค Vice City อ่ะเราจะมีจุดร่วมเหมือนกันหนึ่งอย่างที่เราจะไปแน่ๆคือคลับ
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหมต้องไปผับใช่ไหมพี่
นี่ภาคนี้เด่นเลยนะ
เออ
มีทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
โหโหใช่ trailer นี่คือแบบว่า
ใช่ Strip Club เนี่ย
strip club เลยอะโปรย
อาไม่ได้มีแต่ผู้ชายเอ๊ยผู้หญิงมีผู้ชายด้วย
เออ มีผู้ชายด้วย
เพราะตัวละครหลักมีผู้หญิงเขาคงไม่เข้าไปดูผู้หญิงหรอก
อ๋อ ใช่ตัวละครอย่างเป็นครูวิวแบบผู้ชาย
อาโอ้โฮ
โดนใจทั้งผู้หญิงผู้ชายภาคนี้น่าจะเปิดโลกให้คนมาเล่นกันเยอะกว่าเดิมอีกนะพี่นะ
ครับ
Vice City Vice City <laughs> รู้กันรู้กันคนเคยเล่นจะรู้กันแต่ภาคนี้แบบฟลอริดาโหมันเมืองแสงสีแล้วนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
เละเทะแน่นอน <laughs> โอเคเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้มั้งดีกว่าพี่
ครับ
ระบบที่น่าสนใจแบบภาคนี้
อ๋อระบบที่ผมชอบมากๆเลยนะ
เอาที่พี่ชอบดีกว่า
เอาที่เพิ่มมาแล้วกันคือดาวจำดาวได้ไหม
อ่า จำดาว
GTA ทุกภาคต้องมีดาว
มีทุกภาคต้องมีดาว
ภาคนี้เพิ่มเป็น6ดาว
เอ้ยจาก5 เป็น6 แล้ว
เพิ่มจาก 5เป็น6
เออ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาให้ข้อมูลว่าได้6
โอ้จะได้ถึง6เลยแต่ปกติปั๊มไปถึง5ก็ยากนะพี่นะ
เออ ปั๊มมาถึง5ก็รถถังมาแล้วนะ
รถถังมาแล้วนะ6นี้มันจะขนาดไหนกัน
ถ้า 6นี่นิวเคลียร์จะลงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อาจจะมีปล่อยนุกมาจัดการนะ
เออ
แต่ภาคนี้แสดงว่าที่ผมได้ยินพี่พูดกับผมก่อนหน้านี้ก่อนเข้ากล้องกันตัวนี้
ครับ
ได้ข่าวมีหลุดกำไล EM มาใช่ไหม
อา ใครดูตัวอย่างนะนางเอกติดคุกตอนแรก
เออ ใช่
แล้วก็ออกจากคุก
อืม
ตอนแรกติดคุกผมว่าน่าจะติดกำไล EM ไว้
อ๋อ
เท่ากับว่ามันจะจำกัดบริเวณเราเล่นก่อน
ก็คือก่อนที่เราจะปลดกำไล EM ได้เราอาจจะได้เล่นแค่ละแวกเมืองตรงนี้ก่อน
อา ถ้าเดินออกไปปุ๊บตำรวจจับเลย
อาจจะติดดาวอุ้ยโคตรเจ๋ง
ติดดาวทันทีเลย ใช่
Oh my god
เป็นไอเดียหนึ่งอะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผู้สร้างยังไม่อยากออกให้ออกนอกเมืองตรงนี้
อืม อยากให้เขาถ้าพูดตรงๆก็คืออุตส่าห์สร้างมาละเอียดมากๆแล้ว
ให้เล่นตรงนี้ก่อน
ให้เล่นบริเวณนี้ก่อนให้เสียบรรยากาศตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเปิดโลกกว้างทีเดียว
ครับ ใช่
โห เรียกได้ว่ากักกักกักไว้ก่อน <laughs> ถ้าระบบที่ผมรู้สึกว่าผมสนใจและน่าจะมาแน่ๆเพราะว่า
ใช่ครับ
Red Dead ทำไว้แล้วคือระบบสิ่งปลูกสร้างพี่โดม
ครับ
รู้สึกว่าภาคนี้เขาจะเคลมว่าสิ่งปลูกสร้างสามารถเข้าได้มากขึ้น
อ๋อ ใช่
เพราะว่าปกติภาค 5 สิ่งปลูกสร้างก็ยังเป็นแบบว่าบ้านแข็งๆเนาะเข้าไม่ได้
อา ใช่ ถ้าไม่ใช่ฉากหลักเข้าไม่ได้
ถ้าไม่ใช่ฉากหลักจะเข้าไม่ได้แต่ภาคนี้
ภาคนี้เขาบอกเข้าได้มากขึ้น แล้ว
มีไฮไลท์ไหมพี่
มีลิฟต์ด้วย และตึกสำคัญ
ฮะ
มีห้างสรรพสินค้า มีลิฟต์ เราเข้าได้เต็มที่เลย เขาบอกว่าเนี่ย
ก็คือ
700 ล้าน 700 อาคารที่เราสามารถเดินเข้าไปได้
อ๋อ700 ล้านไม่ใช่700 ล้านแต่คือแบบ7ร้านค้า
ร้านค้า
700เลยเหรอ
ครับ
อุ้ยคืออุ้ยอันนี้ขนลุกเลยขนลุกเลยขนลุกจริง ตื่นเต้นเพราะว่าปกติอะ GTA อะมันก็จะเข้าได้แค่มาร์ทสถานีตำรวจร้านทำสีรถประมาณนี้ก็ล็อกไว้เนาะพี่เนาะ
ครับ แล้วก็ลานจอดรถว่ามันทำง่ายๆ
ร้านจอดรถ
โล่ง
เพราะว่าทรัพยากรมันเยอะแล้วรายละเอียดข้างในอ่ะยากต้องยอมรับเขาว่ายาก
ๆ ครับ
ภาคนี้700ร้านค้า
ครับ
พร้อมกับ น่าจะ interact ได้เยอะเหมือนกัน
ใช่
ก็คือแบบซื้อของช้อปปิ้งได้ลิฟต์ขึ้นได้เนี่ยผมก็เซอร์ไพรส์นะพี่นะเพราะปกติลิฟต์ภาค
ครับ
5 จะเป็นสคริปต์
ใช่
พี่ว่าภาคนี้อาจจะเป็น real time ปะ
เป็น real time ด้วยสเปคเครื่องด้วย
โอ้ย
โอ้โหผ่านมาตั้ง10 ปีแล้วอะจากภาค4อะ
ก่อนหน้านี้เป็นกระแสมากเลยสำหรับ GTA V ที่มีในส่วนของตัว
อ๋อ
5M พี่ Rockstar น่าจะสนใจตรงนี้นะเพราะว่ากระแสดีจนเขาต้องมาทำจริงจังอ่ะ
อืม
พี่ว่าภาค 6 ระบบออนไลน์นี่คือ จะประมาณไหนเอ่ย
ผมว่าเขาต้องจัดเต็มกว่าเดิมเยอะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันแบบมันดึงให้คนอยู่กับเกมได้เป็น10 ปีเลยอะ
นอกจากว่า เคยทำออนไลน์มาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วมีในส่วนของตัว 5M อ่ะมาเป็นไกด์ให้ด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่
เราอาจจะแบบว่าเขาเรียกไงเดี๋ยวมันเป็นเกมแนวไงพี่แบบเอาชีวิตเราไปอยู่ในนั้นเลยอ่ะ
ใช่มันเหมือนแบบสังคมหนึ่งเลยอะมันเหมือน social หนึ่งเลยอะ
มันคืออีกสังคมหนึ่งเลยอ่ะ แล้วเพื่อแบบมีโซเชียลในเกมเข้าไปอีกอ่ะ
อืม
โห
โอ้เกมหลุดเวลาเลยเนี่ย
มาถึงช่วงสุดท้ายกันดีกว่าอันนี้ผมอยากถามไปว่าส่วนตัวแล้ว
ครับผม
พี่โดมคาดหวังอะไรกับภาค 6 บ้างเอ่ย GTA ภาคนี้ว่าอยากให้มันมีอะไรที่แบบพี่โดมอยากได้เลยอ่ะ
อืม ผมอยากได้เลยนะ คือแบบ
ครับผม
ระบบตัวละครเพิ่ม
อยากได้ตัวละครเพิ่ม
อย่าง NPC ที่เราสามารถใช้ได้เพิ่มด้วย
อืม
เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยเราคงไม่ต้องคาดหวังนะ เพราะกราฟิกเราก็เห็นแล้ว
ใช่
ขอให้เราทำได้แบบในตัวอย่างก็พอแล้ว
อืมเพราะว่าแบบบางทีมันก็ดูใส่มาเยอะจนแบบว่า
อืม
เราไม่คาดว่าจะทำได้จริงๆอะเนาะ
แล้วก็ขอให้ frame rate นิ่งๆสำคัญตรงนี้เลย
<laughs> ขอ frame rate นิ่งๆ เออแต่ยังไงผมว่าน่าจะรอแต่ถ้าลงคอนโซลก่อนไม่น่าจะมีปัญหานะ
ครับผม
น่าจะ optimize มาดีแล้ว ถ้าถามผมเลยระบบที่ผมคาดหวังนะพี่นะ
ครับ
ขอโทษโซเชียลนะฮะผมคาดหวังระบบหย่มพี่ <laughs> เพราะว่าภาค 5 เนี่ยจัดเต็มอยู่นะ
อ๋อ โอเค
แล้วภาค 6 อ่ะแค่ปล่อย trailer มาพี่
อืม
เหมือนจะไม่กลัวแล้วนะ
มีแล้ว
twerk บนรถเลยอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
ผมเลยอยากรู้ว่าระบบหย่มแล้วกันภาคนี้จะจัดเต็มขนาดไหน <laughs> ใช่ไหม
ก็ต้องไปรอดูครับ
ก็ต้องไปรอดูกันนะฮะ
เพราะว่าเนี่ยเขาก็ใส่มาในตัวอย่างเลยอะตัวอย่างที่ 2 เลยแสดงว่าเขากล้าขึ้นอะ
โอ้ใส่มาตัวอย่างเลยอ่ะ ก็กล้าขึ้นนะ
ครับผม
ก็อาจจะมีอะไรที่แบบ เราไม่ได้แบบไม่ได้คาดหวังให้เขาทำอ่ะ
อืม
น่าจะมามากขึ้นแหละ
ครับผม
เซอร์ไพรส์รอกันดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับจับจอยคุย EP 7 เลยนะกับพี่โดมนะฮะก็เรียกได้ว่าแฟน นะฮะ GTA มาอยู่แล้วนะครับผมมาภาคนี้ก็ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ขึ้นมาก
ก็เดี๋ยวรอเล่นกันนะครับผมก็
ครับ
ฝากนะฮะรายการนี้กันไว้ด้วยนะครับผมติ๊นช็อปส่งความสนุกถึงมือคุณคิดถึงคอนโซลคิดถึงติ๊นช็อปในส่วนของวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
ติ้นช็อปส่งความสนุกถึงมือคุณ คิดถึงคอนโซล คิดถึงติ้นช็อป สวัสดีครับ
อุ้ยเล่น GTA 5 รอไปก่อนนะพี่โดมนะเผื่อลงเครื่องสวิตช์
เอาใหม่ไหม โอ้
โอ้